ไปทะเล กันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า ไปทะเล กันดีกว่า
ชลบุรีMeet and Eat วันนี้เราพามาเที่ยวที่บางแสน ถ้ามาบางแสนไม่มาที่นี่ถือว่าผิดมาก Wheeler Bed and Bike โอ้โห ใหญ่มาก แต่เราจะเริ่มประเดิมกันที่ร้านนี้ก่อน To Die For Coffee ร้านนี้ดังมาก ค่ะนี่พี่ตุ๊กตึง
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กจีราพรเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของของเวิร์กนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย Wheeler Bed and Bike ซึ่งเป็นโรงแรมใช่ไหมคะ
ค่ะ โรงแรม
แล้วก็ส่วนนี้นี่นกเห็นคนแบบลงในเน็ตเยอะมาก คือ To Die For
ใช่ค่ะ To Die For Coffee
Coffee คอนเซปต์ของร้านทำไมถึงชื่อ To Die For
คือชอบกินกาแฟนะคะแล้วก็ชอบชื่อนี้คือได้ยินชื่อนี้มาแบบ มานานละแล้วก็เลยมาคิดว่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดร้านกาแฟเนี่ยอยากใช้ชื่อนี้แล้วก็คือเหมือนคอนเซปต์แฮชแท็กของเราก็คือตายไม่ได้ถ้ายังไม่มา
โอ้โห
อย่างเงี้ย
ตายไม่ได้ถ้ายังไม่มา
ใช่
เออเก๋อ่ะ
ค่ะ
คือใครก็ได้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมา ถ้าขับมาตรงแถวแบบ ตรงนี้มันเรียกว่าเป็นทางขึ้นเขาสามมุกป่ะ
ใช่ค่ะทางขึ้นเขาสามมุกไปอ่างศิลา
ทางขึ้นเขาสามมุกไปอ่างศิลามาถึงปุ๊บ จะเห็นแบบเป็นใหญ่ๆเลยนะ เป็นแบบดีไซน์ทันสมัย แต่ด้วยความที่พี่ตุ๊กเนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเห็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นหญิงเหล็ก
ค่ะ
เลยนะของบ้านเลยนะใช่ไหม
ใช่
คือพี่ตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ขี่
<laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่จักรยานขี่บิ๊กไบค์ใช่
บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ แล้วก็ขี่จักรยานด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมา
ในการ
แล้วก็เกิดร้านนี้ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
Ride and Beautiful คือ
ใช่ ก็จะเป็น Wheeler Shop เราก็จะขายแบบของส่วนมากที่จะเป็นแบบของหายากอะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกชุดขี่จักรยานอย่างเงี้ยเราก็ที่เอามาลงมันก็จะเป็นพวก limited
อ๋อเหรอ
ซึ่งร้านจักรยานเขาก็จะส่งให้ที่โรงแรมเราที่เดียวคือถ้าจะซื้อ
อ๋อ
ชุดขี่จักรยาน limited ของยี่ห้อ Black Sheep คือเป็นยี่ห้อดังของนักปั่นเนี่ย
อ๋อเหรอ
เขาก็
รู้จักไหม
มาลงที่เรา
นี่ เออผ้ามันดูบางเบานะ สบาย ตัวเล็กๆ หนูจะใส่ได้ไหมเนี่ย ตัวเล็กๆขนาดเนี้ย
โอ้ยได้นกตัวเล็ก
จริงเหรอ อ่ะ อีก
<laughs> ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เราไปในโซนของร้านอาหาร
ค่ะ
ตกแต่งร้านสวยมาก
ค่ะ อันนี้คอนเซ็ปต์ก็ จะเข้ากับชื่อ Denim Dining ก็จะเลยแบบว่าพอเพิ่มการตกแต่งก็จะเน้นแนวยีน
ยีน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบยีนไงเข้ากับชื่อเลย Denim Dining อ่ะโอเคแต่ว่าส่วนที่เราอยากจะเห็นมากๆเลยเพราะว่านกว่าเหมือนที่เมืองไทยเราอะไม่ค่อยมีโรงแรมประเภทนี้
ค่ะ
เรียกว่าไม่มีเลยกว่า
ก็ถ้า
เนาะ
อย่างของเราเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นโรงแรมแรกในเอเชีย
ใช่ไหม
ที่เน้นการตกแต่ง2ล้อก็คือบิ๊กไบค์กับ bicycle คือจักรยานคือแต่ถ้าเป็นโรงแรมจักรยานที่เมืองไทยก็มีที่
เออ อืม อ๋อมีเหรอ
สระแก้ว
อ๋อแต่อันนี้ของเราเป็นที่แรกในเอเชียที่รวมระหว่างจักรยานและมอเตอร์ไซค์
กับมอเตอร์ไซค์ใช่
และที่เก๋ไปกว่านั้นคือใครที่ขี่จักรยานมาสามารถนำจักรยานเข้าไป
ไปจอดในห้องพักได้เลย
จอดในห้องพักได้ด้วยนี่ดูนี่ล็อบบี้ เขาก็แบบ
นะคะ ใช่ค่ะโซนโรงแรมอันนี้เป็น front สำหรับลูกค้ามาเช็คอิน
ดีค่ะดีค่ะก็จะเป็นตกแต่งก็เป็นคุมโทนนิดนึงนะคะนี่เวลาถ้าลูกค้ามาเช็คอินก็จะมาที่นี่อันนี้เป็นออกแบบตามลักษณะของอะไรเนี่ย
ค่ะ มันจะเป็นโซ่
อ๋อโซ่ที่อยู่ในจักรยาน
จักรยานใช่ค่ะ
ก็สวยอ่ะ
มันก็จะเป็นแบบกิมมิคเล็กๆที่เราเอามาใส่ซึ่งลูกค้าก็ชอบ
แสดงว่าพี่ตุ๊กก็เป็นคนที่แบบใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันนะ
ก็ใช่คือแบบเราลง detail
detail เล็กมาก ไปดูห้องกันดีกว่าเราอยากไปดูห้อง
ค่ะ
ในห้องเนี้ยมีทั้งหมดกี่สไตล์ด้วยกันนะคะ
ห้องจะมี3สไตล์ค่ะมี biker
อ่าฮะ
นะคะตึกแรกที่อยู่ฝั่งเดียวกับร้านกาแฟ To Die For
ตรงนี้คือ biker
คือ biker แล้วก็ตึกนี้จะเป็น
อ่าฮะ
rider
rider
ค่ะแล้วก็ตึกข้างหลังจะเป็นพูลวิลล่า
อ๋อเป็นเวลา
พูลวิลล่าก็จะมีอย่าง2ห้องนอนก็จะเป็นคอนเซปต์แต่งโทนจักรยาน
อือหือ
ส่วนห้องนอนเดียวก็จะเป็นแนว biker
งั้นเราเข้าไปดูในห้องกัน
ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ
rider ก็คือสำหรับจักรยาน
คนจักรยานเนี่ยลูกค้าก็สามารถ
อันนี้นี่จะเป็นห้องที่
ขี่จักรยานแล้วก็เข้าไปจอดในห้องได้เลย
อ๋อแล้วเขาจะจอดจักรยานโซนนี้
ก็ คือลูกค้าขี่จักรยานเข้ามาแล้วก็จะจอดจักรยานเช็ดทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๊บ
แล้วก็ปุ๊บเราก็มีที่แขวนจักรยานตรงนี้ให้ลูกค้า
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนมากแบบคือด้วยส่วนตัวเป็นคนขี่จักรยานแล้วก็เอาประสบการณ์ตัวเองจากที่เวลาไปขี่จักรยานที่อื่นอะ
ส่วนตัวของพี่ตุ๊ก อ่าฮะ
โรงแรมที่เมืองไทยอะมันหาที่แบบฝากจักรยานไม่ได้
ไม่ได้
เราก็เลยคิดว่าเพราะส่วนมากคนขี่จักรยานอะจักรยานมัน
ก็จะห่วงจักรยาน
ใช่เพราะจักรยานมันราคาสูงอย่างเงี้ย
สูง
ก็เลยคิดว่าเราก็เอาคอนเซปต์เนี้ยมาทำที่นี่เพราะบางแสนอะคนก็มาขี่จักรยานเยอะมาก
อืม ใช่เพราะว่าบรรยากาศมันจะชิลๆมากใช่ไหมคะอันนี้นี่ห้องสำหรับไรเดอร์
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สวยมากอันนี้เป็นโซนของ biker ห้องก็จะไหนเราจะไปดูห้องไหนกัน
เราจะดู ห้องนี้ค่ะ
อ๋อ
เตียงก็จะเป็น bunk bed ใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อความเก๋
อันนี้
ใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนมากพวก biker เขาก็จะแบบนะออกแนวแบบว่า chic chic cool cool
อ๋อ biker กับไรเดอร์คนละสไตล์
ใช่ มีห้องที่เป็นเตียงเดี่ยวธรรมดาด้วยค่ะ แต่เราก็ส่วนมากพวก
เออ
biker เขาก็จะมากันเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
เป็นเพื่อนกันมากันหลายคนเราก็เลย
สวยอ่ะเออ
ทำคอนเซ็ปต์แบบเตียงเป็น bunk อะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นแบบเตียงเป็น bunk
เป็นลูกเล่นให้ความสนุกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ paint จริงๆด้วยเนาะ
ใช่
paint ที่หัวเตียงนี่คือไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน นี้ก็จะเป็นพูลวิลล่านะคะ
อ๋อพูลวิลล่าทั้งโรงแรมมีอยู่แค่
3 ห้อง
3 ห้อง
ค่ะ
อ๋อนี่มีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ถ้าพูลวิลล่าจะมีสระ
อ่ะ
ส่วนตัว
ใช่สิก็เป็นพูลวิลล่านี่นะ
<laughs>
เอ๊ะแล้วทำไมจะไม่มีสระว่ายน้ำล่ะ เออนี่สระส่วนตัว แล้วก็นี่ก็เป็นโซน
ใช่ค่ะ จะมีสระ
ใช่สิคะก็เพราะว่าเป็นพูลวิลล่าไงคะ <laughs> ก็จะมีทั้งหมด3ห้องค่ะ
ใช่
เป็นแบบเหมือน family อยู่
อืม
อันนี้ก็ตกแต่งเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยเนาะ เป็นเหมือนแบบ family ครอบครัวอ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟ อ่ะอันนี้ painting ไม่เหมือนกัน
ใช่
โหสวยนะเนี่ย อันนี้ก็มาในคอนเซปต์ของ Family หน่อยหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ คือเราไม่มีวิวทะเลแต่เรามีความเป็นส่วนตัวให้ถ้าคนที่ชอบมาแบบความส่วนตัวเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยมีลูกมาก็ มีสระว่ายน้ำที่นี่ก็คือหนึ่งกลุ่มที่ชอบเรื่องจักรยาน
อืม
มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนที่ชอบอะไรใหม่ๆเพราะถือว่าที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของบางแสน
อืม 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 อืม
คือ
ชอบคำนี้เขาบอกว่าที่นี่
ใช่ คือถ้าไม่มีจักรยานมาที่โรงแรมมีจักรยานไว้ให้ลูกค้าสำหรับคนที่พักได้ใช้ฟรีค่ะฟรีเลยค่ะ
ให้ใช้บริการฟรีไม่ต้องเช่าด้วยใช่ไหมแต่นกชอบคำหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของบางแสนจริงเลยเพราะว่าเวลาที่เกิดเห็นใครที่มาเที่ยวบางแสนเนี่ยเขาจะชอบเช็คอินที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
To Die for Coffee
ค่ะ ใช่
ใช่
มากถ้ามาพักที่นี่ก็ถ้าไม่ใช่ลูกค้าขี่จักรยานนะคะ ก็มาเที่ยวที่บางแสนเราก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะแล้วก็เขาสมุกไปไหว้เจ้าแม่หรือว่าศาลนาจา
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้บางแสนเนี่ยร้านกาแฟเก๋ๆเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เช่น
เช่น To Die For <laughs> ต้องมา
To Die For ไงจ๊ะ
To Die For Coffee ก่อนแล้วก็จะมีอีกหลายๆร้านเลยค่ะที่เป็นร้านกาแฟดีๆเก๋ๆให้ลูกค้ามานั่งชิลจิบกาแฟ
อ่าฮะ อือหือ อือหือ อืม อืม
กินขนมกินอาหารเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยอย่างลูกค้าเราที่ตอนนี้มาเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเหมือน มาเที่ยวบางแสนก็มาตระเวนแวะชิมนู่นนี่วันหนึ่งก็จบ
อ๋อ
แล้วก็พักคืนหนึ่งแล้วก็อีกวันก็กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็ถือว่าเป็นการที่พักผ่อนของจริงเลยนะเพราะว่าจริงๆขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่
ทางแล้วก็มีหลายทางด้วยมีทางเลียบชายหาด
ชายหาดด้วย
ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยขับไปอ่ะ
แล้วก็ ลูกค้าที่เป็นครอบครัวก็มานอนที่นี่ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อ๋อ
อย่างเงี้ยซึ่งไม่ไกลประมาณแค่ประมาณ14กิโลจากบางแสน
อืม อืม
เพราะเขาเขียวก็จะมีไนท์ซาฟารีด้วยก็คือเที่ยวได้ทั้งกลางวันกลางคืน
โอ้โหกิจกรรมแน่นมาก